แม่นบ่
บ่ทงผู้นั้นให้นึง
อืม
เกี่ยวเช้านี่ ตอนนั้นมันยังบ่สุก
เกี่ยวเอาเพื่องให้เพิ่นบ่
อ้าวเพิ่นว่ามาปั้นเข้าหัวเฮานี่เด้อว่ะ เฮาบ่ได้เอาซื่อๆดอกว่าเอาเงินให้ว่ะก็ปั้นเข้าไปกดทิ่มซื่อ
อืมเข้าทางนี้แน่นอนหรอ
เข้าทิ่มซื่อๆแหละงัวมัน
แม่น
งัวงัวไม่กิน
แม่นแม่นปั่นเข้านี่เลย
เออ
ก็ สี่ห้าสิบก็เอาเลยเนาะ
เออ
ดีกว่าป้าไปกัน สวัสดีและสบายดีสบายดีพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี ที่หักแพงบ่ว่า เอฟ ซี ฝั่งลาวฝั่งไทยต่างประเทศนำเด้อพ่อแม่พี่น้องเนาะเข้ามาพบพ่อกับช่องบ่าวจ่อย Channel อีกแล้วพ่อแม่พี่น้องเนาะทางบ่าวจ่อยก็ได้มาหาทางเอื้อยแก้วหรือว่าบ่าวหลอยหรือว่าลูกสาวเพิ่นนั่นแหละพี่น้องไปไปเบิ่งไปชมเพิ่นเฮ็ดเวียกเฮ็ดงานอยู่พี่น้องเอ้ยมื้อนี้ก็ได้ ทางเอื้อยแก้วเพิ่นก็เป็นป้าในเจ้าหน้าที่เพิ่นก็เฮ็ดทางพี่น้องเนาะ อ่าไปเบิ่งก่อนพี่น้องเอ้ยเนาะ เพิ่นแบกเข้า พี่น้องเอ้ย ขยันจริงๆ โอ้ ทางเอ้ยแก้ว แบกเข้า ได้หลายแท้ ตามมา เกี่ยวจากมือเลยเอ้ยแก้ว เกี่ยววานนี่ มา คนมาเมื่อทุกไห้แล้วป่ะนี่ ยังไห้หนึ่ง ใช้ ทางนั้นป่ะ อ๋อ คือสิได้หลายชอบเยอะ
โอ้ยจะสุกหามันได้แน่
คือมันยังบ่แห้งเจ้าสิต่างใหม่บ่
แห้งกับยันพายุมา ดึงหลัก
นะ นักเลย โอ้ได้อยู่ได้เองแกวะ
เออให้มันหนักแน่
ก็ว่าได้อยู่ได้เจ้าคิดว่าจักชอบ
รู้จักประมาณ
มีหรือสามสิบหรือสี่สิบนี่
โอ้
เอ้า มันเจ้าว่าสิจะได้จักชอบฉัน
มันได้ชิดชอบกับบุญหัวนะครับ
<laughs> บ่ บ่แม่นสามสี่สิบสิ เอ้ามันก็ได้หลายไห้อยู่แม่นวะ
บ่ทงผู้นั้นให้นึง
อืม
เกี่ยวเช้านี่ ตอนนั้นมันยังบ่สุก
เกี่ยวเอาเพื่องให้เพิ่นบ่
อ้าวเพิ่นว่ามาปั้นเข้าหัวเฮานี่เด้อว่ะ เฮาบ่ได้เอาซื่อๆดอกว่าเอาเงินให้ว่ะก็ปั้นเข้าไปกดทิ่มซื่อ
อืมเข้าทางนี้แน่นอนหรอ
เข้าทิ่มซื่อๆแหละงัวมันงัวงัวไม่กิน
แม่น แม่นแม่นปั่นเข้านี่เลย
เออ
ก็ สี่ห้าสิบก็เอาเลยเนาะ
โอ้
ดีกว่า <laughs> ป้าไปกัน ให้มันเน่าทิ่มซื่อๆแมน
บ่ได้ซื้อเป็นนัว
อืม เมื่อนี้คนเมื่อเดียวนี่บ่นี่
ถ้ากะคนนี่
ว้า
ถ้ากะมัดต้นคำนี่
คือบ่หามเอาโลด
ห้ามเอา ผู้มีไม้คำ
บ่ว่าดอกให้คนให้คนหนึ่งเสียบให้
โอ้ยนักคนเดียวไปนั่นนับหลายคนไปแน่
เอาก็เปลี่ยนกันเนาะ บ่ว่าเราไปตัดเอาไม้ค้ำก็ได้ดอก
บ่อย บ่บ่อย
ฮะ
เจ้าว่า ซอยบ่ได้
เอ้ยแก้ว
เออนะ
อืม กองมันก็ใหญ่เลยแก้ว
ปักใหญ่เลย
ได้อยู่ได้ก็แก้วเจ้า
เจ้าปวดเบิ่งดูบ่บอย
ขอว่าอย่างน้อยก็
มันบ่ได้นักแต่มันเบาๆแล้วนี่มันเข้ามันบ่แห้ง เออยันพายุมา
อย่างน้อยก็ได้อยู่ดอกประมาณ เช้ากว่าไปคำว่าบ่ได้อัน
โอ้ยเจ้าถ่าเบิ่งเด้อ
ก็สิปั่นมื้อนี้ป่ะเออปั่นมื้อนี้ก็สิทาเบิ่ง
เออ เออ จะน้อยก็รถมาแล้วนี่
อืม
นี่ยังให้เดียวมันบ่คน
อืม
เออยันพายุยังเว้าอยู่ ฉันก็เอ้ยสิปะให้มันแห้งก็ยันพายุโอ้
เจ้าปั่นแล้วเจ้าใช้ชอบเจ้าสิ ตากแนวได้บัด
ไม่ตากแล้วมันแห้งในสอบเลย
บ่ว่าดอกมันสิบ่ขึ้นลาก่อนเนาะ <laughs> พายุบ่มาหรอก
มาจนหอดวันที่เจ้าหาบ่ เมื่อคืนเนี่ยมันเตือนเลยได้เมื่อเช้าเนี่ยปลอกปอกแปกอะไรได้
อืมโอ้ยในนาแห่งหลาย
ว่า ง่ายกับใครแน่มือมันมีไหลให้เจ้าอะไรนิดหน่อยเดียวปะป้าให้ทำยำ
หลายไห้อยู่ดอกมันยังบ่ได้มัดนะมื้อนี้ก็เกี่ยวทั้งวันเลย
ทำเล่นนะเด้อ เอ้ยเกี่ยวเมื่อวานนี่นี่
เจ้าเจ้าว่ามันแปลกหูแปลกตาหลายกว่าเก่าบ่กับเจ้าที่เฮ็ดผ่านมา
ปีนี้ชุ่มสีหลายกว่า
คอยว่าหลายกว่า <laughs> เออบ่ได้บ่ได้มีบ่ได้ช้ำนี้
ปีที่เก่าเอื้อบ่ได้ได้ บ่ได้ได้ทำ
โอ้ปีนี้ได้
ปีที่เก่าว่าปกติอันเมื่อหน้าเอื้อนั้นได้บ่แบบนี้
แต่
เมื่อหน้าเอื้อคนมาค่ะ
บ่ บ่ได้ดอก
อันนี้เฉพาะพังนี่ซื่อๆยังให้นี่
อืมแต่พอน้อยเดียวก็ยังให้หนึ่ง
เอื้อบ่ได้เกี่ยว
ให้มันชุกก่อนมันยังชุกบ่คักให้มันแก่ๆจักหน่อยหนึ่งสองสามมื้อ
ประมาณทิศนึงนะตัวนี้
แม่น
อันนี้ได้มันนอนท่าอะไร
นอนกระชากมาแล้ว โอ้ยผลค่อยเกาะค่อยเกี่ยวเอานั่นแหละ
นอนท่าผู้จัก ใจกินกิน
แม่นใครกลัวว่า เอ้าผ้าบ่นี่บ่ว่าหรอก โอ้ย
โอ้ย
เหยียบผ้า
นอน
เกี่ยวสองมือ ไปแล้ว เก่งนี่
เก่งกับเก่งอันนั้นบ้านนั่นเมือง
เกี่ยวกลางคืนน้ำกับแจ็คไอ้แก้ว
หมดแล้ว ไม่ได้เกี่ยวกลางคืน เกี่ยวตอนเช้าตอนแรง
อ๋อ
มันนี่ก็มัด
เกี่ยวตั้งแต่มือคอยว่าก็ไว้ลอยเขาก็แจ็ค แต่ว่าคอยก็ไม่ได้ถ่ายแล้วดอกคอยว่า
บ่ เจ้าว่าก็ไอ้ลอยหันยังไม่ได้เกี่ยวนะเกี่ยวเมื่อวันอาทิตย์เมื่อวานนี้
อ๋อเมื่อวันอาทิตย์
วันนั้นวันเสาร์เด้ไอ้ลอยทำงานไปใช้หนี้พระเจ้า
อื มนี่หาวันจันทร์สองมื้อเนาะ เมื่ออื่นก็ได้เกี่ยวอีกบ่นี่
บ่บ่ได้เกี่ยว
อ่ะมันยังไม่ได้ชุกบ่ผัก
มันยังบ่สุก
อื
สุกก็มันสุกอิ่มๆหั่นเด้
ม มันยังบ่แก่คักเนาะ
เด้ แม่นเอ้ยเฮาก็เป็นง่าย
นะคำว่าบานนี้คือว่าแล้วหมดแล้วบาด
อ้าว
แล้วหมดแล้วยังปั่นเนาะบ่แม่น
แม่นอันนี้อันเอื้อยบ่มีข้าวกินแน่
อื
เดี๋ยวว่ากระทันหันเนี่ยเขากินหมดเลย
ม คือคือกันนั่นแหล้วอันนี้เขาก็ยังอยากปั่นอยู่แต่ทางรถไปบ่ฮอด
มันทางขี้ตมเนาะ
มันบ่มีทางเลยมันขาเข่าเขานี่มันหน้าอยู่กลาง
เออ เขายังไม่ได้ตัดเข้า
แม่น
อยู่กลางมือ
แม่น
นั่นแหละ
เฮ็ดหยังก็ยาก
เขายัง แม่น
เขาบ่แบ่งหนทางให้ อันนี้กระสอบเขาเองบ่หรือว่ากระสอบ
ชอบเฮา เฮาซื้อมาเด้
อืม
เฮาซื้อมามื้อนั้น
สอบเฮาเนาะ
อืมมันสิได้จะสอบเด้บ่บ่
ได้อยู่ได้บ่ บ่เช้ากะ เช้าหาไปค่อยว่า
บ่ฮอดบ่ฮอดหึ บ่ฮอดประมาณเบิ่งนี่ก็ประมาณแปดศอก
บ่ว่าดอกคือสิได้น้อยแท้
เข้าเอื้อยมันบ่ได้แห้งเลย
ปังมันก็คือหนักตัวไหน จักแล้ว ข่อยก็บ่ข่อยกะซื่อๆข่อยบ่ได้รู้จักคือกันเลย คือมันหนาอยู่นะไห้น่ะก็ยังบ่ได้ขนบ่แม่นบ่
เออเด็กน้อยกินไปลงโป่งเป่ง ลูกเฮา
เกี่ยวถือว่าไวเติมเลยเกี่ยว
เออ
จากสามคนหมดสี่คนบ่
ห้าคนเมื่อวานนี้หลานมาซอยมาเอาแห้ง
อืม
อย่าเกี่ยวของตัวเองแล้วก็ไปเกี่ยวของมัน
อืม
เอาแห้งกันปวดอยู่ซื่อๆว่ามาเอาแห้งป้าเด้อว่ะ
แม่นอะไรช่วยกันคนละเล็กคนละน้อยเดี๋ยวก็แล้วเอง เจ้าแล้วก็ไปช่วยเพิ่นก็ได้เลยเด้นะ
แม่ ก็ได้คนละเด้ว่ะ
แม่นก็ได้คนเพิ่มจาก
งานปัดผู้เดียวปัดแม่ปัดเป็นไข้
อื
ยังบ่แล้ว
ม
ปวดแขนปวดยัง
นั่นแหละ
เอาแห้งป้าเด้อว่ะ
ช่วยกัน คนละเนาะคนละเล็กคนละน้อย
เออคนเฮาซอยก็จำเป็น
อืม แม่นน่ะแล้ว
จ่ายเงินเนี่ยมันสิซอยกันได้
บ่ได้แล้ว
อันนี้ของนักของนาเฮาซอยได้เลย
อืม
เฮาแบกซอยเด้
นักอยู่เลยแก้วได้อีกอยู่เห็นว่าก็ได้ อย่างเราบ่ฮอดบ่ฮอดเช้ากับสิบกว่านี่ฮอดอยู่
ทาเบิ้ง ทาเบิ้ง ปีนี้เอื้อยสิได้จักสอบมาทายเด้อ
คอยว่าถ้าเมื่อทงนี่นะ ประมาณเจ็ดสิบไป
เอื้อยเฮ็ดนาบ่เคยฮอดเจ็ดสิบ
บ่ฮอดกับปีนี้มันฮอด
ปีปีนั้นหันเอื้อยเฮ็ดทางนาน้องแดงทางนาเอื้อยค่ะแต่พอน้องแดงเบิดเอาแม่น้องแดงเอื้อยเฮ็ดรวมหมด
เออ
ก็จะได้หกสิบนะ
อ่ามันตัดเข่าปีนี้กับปีกะแต่ละปีมันต่างกันเนี่ย
เออมันจะต่างกัน
นั่น
ทางนาน้องแดงนะมันบ่ได้งามนะเจ้าไปเลาะเบิ่งดู มันออกมากค่ะกระลอกกระแลก
จังไรคอยเห็นแถวหนทางคือพอเบิ่ง
มีแต่งามแต่หนทางนี่บนปุ๋ยมันเล่งมาทางนี้แล้วมันงาม
อ๋อ
ทางกลางอะมันบ่ได้งามเนี่ยมันเป็น แบบหยอดขาวๆหั่นน่ะ
อืม
แต่ว่ามันเป็นบัวบ่เป็นหยัง
เป็นบัวบ่
แม่นแถวหน้าเอื้อยคนนั้นแห้งบ่ได้เลย
ชนน้ำบ่มีเลย
ตัวหักก็ออกก็มี มันตายผ่า ตัวหักก็มันก็มี
แต่ คิดว่ามันงามเสมอกันแบบนี้นะ
เออบ่ได้งามเฮาเบิ่งแคมทางน่ะคืองาม
อืม
จะไปเลาะเบิ่งโลกบ่เชื่อมันยังว่าโอ้มันจะได้เท่าไหร่เด้วะ อันนี้ก็บ่ได้
ห้าหกสิบเก้าเลย
บ่ได้วิทย์หนี้ปุ๋ยก็ใครแน่ว่าติดหนี้ปุ๋ยหั่น สามพันเก้าของเดี๋ยวนี้ สามสอบเด้
เจ้า ยังว่าสามพันเก้าขอเดี๋ยวหกสอบ ยังไม่ได้จ่ายเลยก็
เออ คนนี้จะคนที่เอาเงินบาทจะคนที่เอาเงินกีบเฮาบ่มีเฮาเฮ็ดไปแนวนี้
อืม
เอามันใส่มัน
อืม
เหลือ
เฮ็ดข้าวแล้วนี่ไปเฮ็ดหยังบัดนี้
ไปเฮ็ดไป ไปหาเฮ็ดเวียกแค่นี้แหละใส่จ้างก็เฮ็ด
ยันว่าไปทำงานอยู่ประเทศไทย
โอ้ยคันทำงานก็ได้เพื่อเจ้าสิหาเงินเฮ็ดบัตรให้ลูกให้เต้าอีกเฮาอีกออก
อ๋อ
บ่ได้ตายบ่ได้ฮอดกรุงเทพ
แม่นน่ะแล้วคนคู่มือนี่ต้องใช้บัตรไปใช้ก็ได้
เออ ใช้บัตรใช้เงิน
ใช้เงินค่ารถค่ากินค่าอยู่เจ้าอีกแต่ละ
แม่น
เจ้าไปแต่ละเทื่อเจ้าไปครอบครอบครัวเจ้าต้องเสียเงินหลายอยู่แล้ว
แม่น
เพิ่นต้องเก็บเงินทุกคนอยู่แล้วนี่ชำใหญ่ชำนี้นะ
อือ เก็บแล้วไปทางไหนดีเราบ่อย
อืม นี่แหละได้ข้าวแล้วก็มีข้าวกินแล้วก็สบาย
เออ
ซื้อเรือเขาก็หาเอาเล็กๆน้อยๆพอได้ซื้อพริกเกลือแป้งนัว
เอามาลูกมามาทิมพี่ลูกมาทิมพี่ มาทิมพี่ เออเดี๋ยว
อืม อันนี้ก็น้องคนนั้นบ่
ล้าน
หลาน
ล้านผัวฮะเด้ ลูกของอา
อืม อืมอันนั้นก็ลูกลูกคนละพ่อแล้วแม่
บ่เอ่ยตัวนี้ คือปกแล้ว
อ๋ออันนั้นน้องลา อันนี้น้องลา
แม่ เออเอออะคือน้องเพลหั่นแหละ
อืม อืม น้องแพรวไปรีใช่เลย
จ้าไปทางไหนอยู่หั่นบ่
แม่แล้วว่า
เห็นบ่เอ่ย
น้องแพรวิทยานเลยจะยานนะจ๊ะ พอมาหามันนะ ป๊บ
มาแล้วก็บอกแม่ว่า จะค้นมาหั่นแม่ไปเช่าหัวโคมมันแล้วก็ไปโชว์คุณอาเลยว่ะ
ติ
ตัวชา
คนตอนเช้าข่อยมาคนเดียว มาตอนบ่ายข่อยมาสาม
บอกมาภายใน
เบาลีเบาบอส
เออแล้วดีแล้วบอก
คือกลับมื้อนี้ก็ย่างมาเจ็บมาแล้วก็เจ็บจ้ะ
โอ้ย
เพิ่นยังเจ็บอยู่
มัน
แต่ว่ามันยังเครื่องอยู่นะ มันยังบ่นะก็หามือเดียวเองเนาะ
ปกติลูกเขาตะกี้บังเลมค่ะ เอาไปเป่าอยู่เคยเห็นเคยได้ยินแบบบ้านโคกปูน
อืม
แบบขลุยแบบมันมันลงไปทางนี้ค่ะนะ
อืม
มันขลุยแบบนี้ขลุยเคนนี่ค่ะโอ้ไข่ในขี้ว่าวยังไข่ค่ะ บ่แม่นมันหักนะมันขลุยซื่อๆมันผลิตกระบอก
มันหลุดโบกอันนี้มันหลุดนี่
ไปเป่าเขาเขาจะได้ใจล้านชอง อ๋อเงินเฮ็ดงานนึงอะคุณบ่ได้กินบ่ได้ยำเหมาะใส่ลูกก็พากันฮุบมาบ่ได้บ่ได้ได้หยัง
อืม แม่นแล้ว
เที่ยวไปเป่าน้ำบ้านคนบ่เที่ยวหั่นรถใหญ่นี่เข้าไปบ่ได้มีแต่ขี้หินกลุกปุกปับ พาลูกไปเฮาว่าเฮาผ่านทุกข์มาหมดแล้ว ลางานเลย
อยู่อยู่ชนใดนะ
โอ้ทางเทสมวกเทสมวกโอ้
ขึ้นหนึ่งเอาขึ้นเทิงพุ่นเลยสิ
เออ บ้านโคกปูนทางเมืองเกาะเมืองพีนพู
โอ้บ่ได้ไปฮอดจักเทื่อเนาะ
อืม
ไปเที่ยวจัก
เอ้ยหันไปหาเงินหันไป ไปแล้วบ่ได้ได้หยังนั่นว่าชาหมูชาดีชาโตละโกคือมาชาแบบนี้ว่ะ
อืม
หมู่ไปคือมาได้
บุญเพิ่นกับบุญโตมันต่างกัน
เออ
นี่แหละอย่างคือกันนะ
ไปหันไปทั่วทีบแล้ว มันบ่ได้ อยู่ในนี่เฮา
แม่นมันอยู่ในลายมือขนาดข่อยข่อยยังไม่เห็นว่าอันนั้นปานใด
เออ แม่น
ก็แม่นอยู่ก็พอได้ได้กินเล็กๆน้อยๆซำนั้นแหละก็บ่พอฮอดกินครับ
แม่นก็บ่พอห้างพอมี
อืม
คือหมู่ว่าโอ้ยได้รถได้ลางได้เฮือนได้ชาติตัวเองไปโอ้โห
พอแต่ได้ซื้อหั้นนะก็บ่ได้รวงได้หลายได้ซื้อจังดี
เฮ็ดงานทานผัวเขานี่หน้าดำหน้าแดงทานโตคอดออกหันเด้แดงคลุอยู่นะฮะหน้าจุดชุก
อืม
ว้าวเนี่ย เต่าเขาอันนั้นเด้ใช้ดีจีค่ะ
อื ม
ก็ดีจีขึ้นค่ะ หาขึ้นชุก มันห่อนแห้งกระโดดน้ำทวนขึ้นมาควัดต่อ เฮ้ย
แม่นแล้ว
วันหนึ่งเจ็ดสิบพัน
เราคู่มือนี่มันแพงกว่าหันตัว
มันกินข้าวตัวเองอีก โอ้ย
บ่คุ้มเลย
บ่คุ้มบ่คุ้ม
คู่มือนี่น่าสิแพงอยู่
แพงกับไผกับโบกล้าเฮ็ดแรงงานไปนั่นนะมันมันเสี่ยง
เสี่ยงแหละ
อืม เสี่ยงงานก่อสร้างกับพอใครได้ได้ มีเสี่ยงใช้ไผ่ถึกน้อยหนึงกับบาทเลยเด้
อืม แม่นแล้วยันเตารู้เตายังอีกโอ้ตาตกลงอ่ะตายช้ำ
อืม โอ้ย ผัวผัวกับเมียขึ้นได้ถอยค่ะ
เผาทั้งเป็นบ่แม่นอีกแล้ว
สามสี่เก้าเรียนๆก็ขึ้นไปอันนั้นได้มุงพยางอย่าง
อืม
ยามฝนตกมันหัวใส่เต่าค่ะเหยียบประตูหัวเต่านั่นแล้วแต่มันนั้นมันลุลงค่ะ
รู้ลงหัดตายเลยเดี๋ยว้
โอ ไผเอาไผบ่ได้
แม่นแล้ว
มันไผแดงคลึอยู่เด้
มันช้ำมาชังเลยได้นะ
โอ้ย บริเจ็ดเจ็ดอยู่หันเลย
บ่กล้าดอกขอยย้าน อืม
เตาอันบอกเขาเลยอยากอะไรใหญ่ก็นับยังเฮือน
ใหญ่อะแล้วเตาอันนั้นเนาะก็จุด
สามสี่เตา
เท่าใดคันรถ
เตาอันนั้นทานอันนั้นให้ได้ทานข้าวนั่นเลยกระทรวงต่างประเทศ
อืม
ทุกก็ทุก ทุกเขาทุกเหตุเวียกเหตุการณ์เนี่ยก็ยังบ่ท้อนะ
แม่นแล้ว
โอ้โหลำบาก แบกไม่ไม่ติ้วเนี่ยแบก ถ้าเป็นหลักหัวนะผู้หญิงค่ะที่นักยังหลักหัวนี่ไม่ติ้วเป็นค่ะ
อ๋อ
แบก ว่าคนละอย่างนั้นเด้ช่วงเชื่อเอ่ยก็ยังอยู่เอ่ยนุ่งไปเฮ็ดงานค่ะเอ่ยเอามาเมื่อนั้น ยังติวติดสิว่ายังทิ่มเลย
อืม
ทิ่มเอ่ยเก็บไว้
แม่นนะ มันบ่คือเฮาเฮ็ดแล้วไปขายเองได้พอได้เยอะ
อืม
พอได้ซื้อนะบ่ได้หลายก็ได้พอได้ใช้ได้จ่ายคันว่ามีไม้มีตอกคือเขา
อันนั้นเจ้าเฮ็ดงานบ่เป็นมันมันเป็นทานเบอร์หนึ่งเบอร์สองหั่นเด้
แม่น
เบอร์สามเบอร์สี่เขาเฮ็ด ตัวงามๆเนี่ยเขาก็เฮ็ดเบอร์หนึ่ง
อื
นะ
ม
ไปมาละ เงินวันจะไหนไปซื้อของกินให้จะมีเวลาเฮ็ดหากินเฮ้ยเจ้าเฮ็ดเวียก
แม่นนะเฮ็ดเมื่อยแล้วบ่เจอเช้าเด้คนเฮา
บางเทื่อ อ้าวบางเทื่อก็ตำหัวสิไข่ ปกปกปกเฮ็ดอาหาร <laughs>
แม่น
มีเงินเนี่ยมีก็ซื้อ
ยากนำเงินนำคำเลยบ่ว่าอยู่ไสล่ะ
อืม
อืม
ลูกจะมัดแล้วแล้วบ่
บ้าน บ้านได้ไปทาง
บ้านน้อย
บ้านน้อยนี่โนนสว่าง บ้านโนนว่าเขาเอิ้นโนนอะไรอย่าง
บ้านน้องกุ้งน่ะ
อันนี้อะไร
บ้านน้อยนั่นสว่าง
อ๋อ อันนั้นโนนสว่างอันนี้โนนสว่าง
บ่เขตเขตหน้าเขานี่แหละเขตท่าเฮือนเขานี่แหละนนยาง
อ๋อ อื ม
ไปพูดนั่นแหละ บ้านน้อยนั่นสว่าง นี่นั่นน่ะบ้านเขาแล้วน่ะเฮือนเขตเขาหมด
อืม
เขตหน้าเขาลงมาพี่หั่น
บ้านโนนยาง
นนยาง เขตไผเขตมันเด้
อืม
อ่ะที่ท่านเขาเป็นอาดินบอก
เจ้าน้องครับ เข้ามาโหยน้อยหนึง
เออเขามาลูกมาลูก
อืม ไปเห็ดไปเห็ดยามรถเที่ยวนี่โอ้
อืม
กันเห็ดเห็ดยามแบบ คือกลางคืนรถบ่เที่ยวมันสิแห้งแบบนั้นมันก็สิบ่อันนั้น อันนี้คือเก่าแล้วเทลงไปก็ รถเหยียบไปเหยียบมามันก็คือเก่าแล้ว
ตอนไปสี่ปัญหามันจะแห้งไว้
บ่บ่เดือนสี่เดือนห้ากะเฮ็ดกลางคืนเอาอะนะมันสิแห้งอยู่ อันนี้คือเห็นแล้วรถ เจ้าเข้าค่อยออกค่อยเข้าเจ้าออก
แต่ แต่เช้านี่แหละค่ะมัดมือเลยเป็นคนมาแต่ขายทองขาย อื่นเขาก็มาเฮ็ดอีก
อืม
นี่อันนี้ใส่ลงเลย
อืม บอกเขาเขาเขาขอตะกี้แล้ว เอาไว้ อืม ยากกินข้าวกับหยังมื้อนี้นะ
เลี้ยงหน่อไม้ เอาหน่อไม้ก่อน
มาบ้านนี่
เออ
ว่าแล้ว
อ้าวอันนี้หนึ่งหม้อ กินแล้วค่ะ
กินแกงหน่อไม้พอบ้านบ่ได้ไปหาบ่ทำไม
เอาโอ้ยไปก็เฮาคิดใช้ลูกเฮามีแต่บนลูกนั่งมีแต่บนลูกไปนำ
บ่มีบ่ อ๋อ
เฮาบ่ได้ไป อยู่ที่หัวโพดนั่นค่ะลูกเคยอยู่แม่เอ้ยพ่อเอ้ยไว้เถิด คิดค่อยบ่ไปบ่บ่อย
อืม ใช่ ทำใจได้คนนี้แหละต้องดน
ไปทางใดก็แม่นไปทางใดก็มีแต่บ่มันไปนำ คือเก่าโอ้ยไปแล้วไปหา
บ่ได้ผันบ่ตั้งแต่เห็นบุญน้ำพันได้นะ สมอยสมีเลย
ไปดีเลยบ่บ่อย
อืม นั่นว่าฝันเห็นพันอย่างฉันอย่างสิ
มันบ่ได้คิดแค่เฮาแล้วไม่แต่เฮานั่นแหละคิดแค่ไง
อืม
มันไปสบายสะดวกสบายเลย
แม่น
เราก็เกิดมันเกิดประจบคนงาม
ฝันไปแล้ว ไปแล้วฮอต สวรรค์ชั้นผ้าอะไรแหละปาน มันไปดีแล้วกา ยังแต่ผู้เป็นคนนี่แหละมัน
เออเฮาลำบากใจแล้วเฮาคิด
<laughs> ลำบาก
บางเทื่อก็นอนตอนแรงกับเด้อนางเอ้ยมานอนเด้อ เคยนอนกอดมาเลย วันนั้นไงนะนะกอดมันนะ
อืม
มันคิด มันเมาแล้วน้ำตาจะกำนึกเลย
คิดหลายบ่ต้องคิดหลายคิดแต่ยังคิดว่าเรื่องผู้อยู่นี่แหละคือน้องแหลมน้อง
เว้า
แพ้วนี่แหละ
เมื่อนั้นน่ะพ่อมึงละเมอพ่อเพิ่นนั่นละเมอ กูเมียเป็นไล่แม่ไล่แมวนกแมวมันคบกันอยู่บนห้องเทิงนอนน้ำอายอยู่ลุง
อืม
แม่มันก็โตนจุดนางนาง เพิ่นคิดว่าลูกเพิ่นเพิ่นห้อง
อ๋อ
ละเมอเลย เพิ่นว่านอนพันเพิ่นว่าพันอีนางโจรมาแต่เฮือนว่าแมว
อืม
ข่อยจุดจวดเอาข่อยว่าแม่ย่างข่อยไล่แมวข่อยว่าเพิ่นละปลุกเอานางนาง แต่แต่มาผัวเฮาบ่ลุก
อ๋อ แบบแล้วละมือไปเลยเนาะ
แม่ละเมอไปเลย
อื
จนข่อยปลุกเอา
ม
โอ้ยว่ะ พันไล่อีนางเพิ่นว่าเอาแมวมันโตนจุดเด้แม่ลูกเพิ่นเคยโตนได้ขึ้น เนี่ย
ขึ้นต่อเทิงแล้วก็ต่อลงลางอืม
เออแม่ โดดลงวันนั้นละเมอเลยเห็นแมวนั่นละเมอว่าปลุกว่านางนางห้องลูก เลยก็ตามตึกแล้วโอ้ยบ่แม่นลูกแมวว่ะ
อืม แม่นแล้ว
อ๋อนั่นลูกนอนได้
อันไหนก็คิดฮอดเลยเนาะบางคนเลี้ยงใหญ่ชำนี่แหละ
เอาแล้ว
มันแบบ ติดมันผูกพันกันเลยคันว่า
โอ้ ย
แต่เกิดมาปุ๊บปั๊บมันก็ธรรมดาเนาะอันนี้แบบ
บ่
อยู่นำกันก็ต้องเท่าไรปีนี่แม่น
เฮาเลี้ยงได้ซำนี้เลยเนาะ โอ้
เพื่อจะได้เป็นคน จำนี่แหละโอ้
คือคนบ้านี่แหละคิดคัก
แม่น
<laughs>
ใครจะว่าเข้มแข็งไว้อยู่บางคนโอ้ยโศกเศร้าหลาย
ผู้ที่เข้มแข็งก็ย้อนยันปะเวียกนี่แล้วจะเฮ็ดอ่อนแอกะ เฮ็ดลืมไปเอาลืมก็บางเทื่อเวลาคิดก็ โอ้ยจนอ่อนเอาขนอง เวลาคิดใช่ค่ะ
อืม